สบายดีสวัสด uh ีพ่อแม่พี cancel, so ่น้องเนาะวัดสุภูสุคนกลับมาพบกับอ่าบ้าตายชายแนวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเฮาแล้วเวียกให้เวียดนาแล้วกันเนาะเขาก็มาเห็ดอ่าหับเวียกหับงานตับเคยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้จะเป็นอ่างานงานเนาะพี่น้องเนาะมันเในงานงานถึงมราเป็นอ่างานงานแรกะไ้เนาะที่ว่าเฮามาเริ่มอาเริ่มหับแล้วก็เริ่มเห็ดเวียกเนาะหลังจากที่ว่า แล้วเขาแล้วหนามเนาะเขากลับมาเห็ดเบียกเห็ดงานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็จะเป็นอ่าสางเนาะพี่น้องเนาะเป็นสางหรือว่าโกดังเนาะพี่น้องเนาะอ่าเขากลับมาเห็ดต่อเติมเนาะพี่น้องเนาะต่อเติมอันบริเวณลังนั้นเนาะพี่น้องคือมาก่อเนาะพี่น้องเนาะก่อแล้วก็เหดานฮัลอลอ เป็นช่วงๆไปหลังนี้ก็ตัวนี้ก็กอ่าสิทำการมันโบกเนาะแต่ว่าเราเบ็ดแค่หลังนั้นก้อนเนะาะเห็นไหมแต่มันเหลวเนะวเาะก็ถือว่าเบ็ดเสร็จเนาะหลังหน่อยเป็นออฟฟิศเบิร์ดเนาะเดี๋ยวเ้าสิพาไปเบิ่งกันเลยเน,ะน,นาะงานเขาก็สีประมาณนี้เนาะพี่น้นองกอ่อไปนำแนวที่คานแน่เนาะ ตอนเห็ดกับผมได้รีวิวให้เบิกเนาะพี่น้องพอดีผมมีเวลาเนาะตอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนเด้อจะเป็นห้องนอนตอนนี้ก็จะเป็นอหน้าซองกระจกมนะินิมเนาะพี่น้องห้องนอนด้านหน้าอันนี้ก็จะเป็นกระจกเบิดเนาะตรงน,นี้ก็จะเป็นบริเวณออฟฟิศหรือว่าสำน,นักงานเพื่อนอะไรเนาะพี่น้อง อัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นก่อ,อ,อกเอวบรเวณก่อตัวนี้ใส่กระจกเบิดพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นกระจกทางหน้ากระจกเนาะาจะก่อแค่ด้านนี้เนาะตัวนี้ออกมาหนีเนาะ,ะกา็โบกเนาะโบกสาบแล้วก็ใส่เพดานเนาะ,ะกา็กระโลพี่น้อยเป็น,นาก็เป็น,นางานแหลกของพวกเขาอะไรเนาะ อันนี้สร้างกับกำลังกอ่ออยู่เนาะเพราะว่า,าเขาจะได้เทคานทับหลังอันนา่องล้มเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า,าทางเจ้าของบ้านเพิ่นให้เทเนาะพี่นอ้องก็เลยเทเพิ่นเนาะอันนี้กับประมาณสหรับหลังนี่กับประมาณอันนาประมาณ สิบห <c ười> ้าสิบหกแมตรพี่น้องคูณหาสิบห้าคูนหานะนี่ก็จะเป็นสางเตือกุดดังหลังใหญ่นะพี่น้องะตัวสางเพิ่นกะยังก่ออยู่เนาะก่อปรทันแล่วแล้วเนาะเพราะว่าก็เป็นตอนนั้นก็จะเป็นไหนอีกสางหนึ่งนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นก่อเนาะ ต่อไปก็จะมีเพดานเนะเาะกะโลสะโพอ่าแสางเสะโพก็ดังหน่เนาะแล้วก็จะโบกเนาะแต่ว่าเขากะรับอ่าสะโพหลังนี่ก่อนเนาะแล้วหลังนี่แล้วก็จะต้อนหลังใหญ่ต้อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็หลายคนก็แล้ว,เ,วเขาแล้วน้ามันเลยเนาะกะ เหวีว่กเกิดงานทำคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นเหวียกอ่าหลังจากแล้วให้แล้วนะเห็ุเหวียกเก็ดงานคือเก่าพี่น้องเลยสร่ <_ c oughs> สางก็อยากสั่นเนี่ยสั่นสูบบ่๊อ,อันนี้มันสร่างก่อเนาะพี่น้องเนาะทีมงาน ส่วนลังคาเนาะพี่น้องอลังค้านี่ก็เป็นอีกทีมงานหนึ่งเนาะเป็นว่าเจ้าเห็ดไหวเนาะเรากลับมาเห็ดอ่แค่นี่แหละพี่น้องทรงกอบโบกเน,เนี่ยเนาะพิแดนกระโดเนี่ยเนาะ,เ,นะเขาเนี่ยอยาาคนงานเนด้อพี่น,อนอ้องติดตามไปกันได้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมือใหม่ เมื่อมาเฮียนเฮ็ดเฮียนทำพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเฮียนสั่งเป็นนี่นะพี่น้องเอ้ยผิดพลาตัวกันได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนี่ยเด็ก็าจจะลืมผาาพิตามิเตอร์พี่น้องเด้อทำองบ่าวตายชาแนลนาะพี่น้องเนาะ